การคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์ OTOP กันบ้างค่ะ
ค่ะ
โดยที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ มีการพิจารณาคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์ OTOP เด่นจังหวัดปี 2568 หวังพัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับตลาดเป้าหมาย ที่ห้องประชุมพิชชาพรเฮาส์อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายอุดมศักดิ์ขาวหนูนารองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานการประชุมการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์ OTOP เด่นจังหวัด ปี พ.ศ. 2568 เพื่อคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์ OTOP เด่นจังหวัด ให้เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัด ส่งเสริมช่องทางการตลาดและพัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับตลาดเป้าหมาย โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้ประกอบการสินค้า OTOP ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมประชุมการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์
โดยที่ประชุมค่ะได้พิจารณาคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์ OTOP ของผู้ประกอบการสินค้า OTOP จำนวน 40 ผลิตภัณฑ์ แบ่งออกเป็น 5 ประเภทได้แก่ อาหาร เครื่องดื่ม ผ้าเครื่องแต่งกาย ของใช้ของตกแต่งของที่ระลึก และสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร โดยมีเกณฑ์การพิจารณาผลิตภัณฑ์ในด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น การผลิต การสร้างมูลค่าเพิ่ม การตลาด ซึ่งจากการพิจารณาของที่ประชุม มีผลิตภัณฑ์ OTOP หลายตัวค่ะที่ได้รับการพิจารณาคัดสรร อาทิ ผลิตภัณฑ์ขนมงารวมรสตรากำวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์หม่อนไหมแม่ฮ่องสอน กาแฟหอมเหาะ ผลิตภัณฑ์กาแฟดริปหอมเหาะจากอำเภอแม่เสรียง ผลิตภัณฑ์สร้อยคอกระบุง จากกลุ่มอาชีพตีเครื่องเงินบ้านละอูบ อำเภอแม่ลาน้อย ตะกร้าจักสานเลโค จากอำเภอสบเมย ผลิตภัณฑ์สเปรย์สมุนไพรตะไคร้ภูเขา จากอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะ